สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีแม่ป้าน้าอาทุกท่าน สบายดีป้าลุงเนาะ สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้ก็พ่อๆกับช่องแม่มีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี มันทุกทุกคนนั่นแหละ นี่ก็พ่อกับช่องแม่มีพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดอยู่เลยพี่น้อง เลาะหาเห็ดเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะ มาลุ้นมาชมนำกัน เฮาก็หากับเข้าป่า หากับเข้าป่าพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ฮู้ว่าเห็ดหยังออกนะมาเลาะเบิ่ง อ้าว เห็นอีหลีพี่น้อง เห็นอีหลีเห็นอีหลี เห็ดปลวก เห็ดปวกพี่น้อง เขาเจ้าก็หาได้เขาเจ้าก็กลายไปนี่ ปกติแต่เก่าเห็ดปวกอันนี้ออกเต็มโพนนี่พี่น้อง อืม เราเห็นบ่ ปวกพี่น้อง อืม อืม บานแบบนี้โอ้ยได้เนาะ อืม อืม ปกติแต่เก่ามันออกหลายเห็ดปวกอันนี้เนาะ ออกเคยพอเขาเคยเก็บมาเลย ออกเต็มโพน ป้าพี่น้องพี่น้องพี่น้องทางลุมทางลุมป้า พี่น้อง เห็ดปลวกพี่น้อง เห็ดปลวกอืม เห็ดปวกพี่น้องปวกพานเนาะเห็ดปวกแดง ป้าจูมบักใหญ่เลยเนาะ ข้างนี้จูมบักใหญ่ พี่น้องเอ้ยข้างนี้จูมบักใหญ่เลย ยังจูมอยู่เลย นะยังจูมอยู่แล้ว อืม จุ่มก่ะ จุ่มพี่น้อง บักใหญ่เลย อ้าวน้องพี่น้อง มันกินนะตอน ปอกหลายนะป้าเถอะ โอ้ จุ่ม โอ้ยุงหลายพี่น้องเอ้ย ป้าเถอะ จุ่มบักใหญ่โอ้ยแค่นั้นว่าพ่อแต่จุ่มนี่นี่เนาะ หาต่อพี่น้องบ่ฮู้ว่า มาลุ้นกันว่าสิพอแกงหรือบ่เนาะลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เฮาก็มาฮอดสวนมันแม่ตา สะออนเด้มันเขาเจ้าเนี่ย สะออนมันเขาเจ้าพี่น้องผู้ ความสูงผู้ จนเข่งกกไม้ ความงามจนเข่งกกไม้ ของเพิ่นโอ้ความขี้ละจนหามหนี้บ่เบิด อ่อนมันแม่ตา งามกระดอกกระเดียพี่น้องเอ้ย หญ้าก็บ่ได้มี นั่นน่ะหญ้าก็บ่ได้มี มันคงไม่มีเพราะว่าหญ้ากระดอกกระเดีย โอ้ยนี่นะคนเฮาพี่น้องเอ้ย วาสนาเนาะมันแข่งกันบ่ได้จ้ะพี่น้อง วาสนาชะตาลายมือของไผของมัน มันแข่งกันบ่ได้พี่น้องเอ้ย แข่งแล้วอื่นแข่งได้นะ แข่งบุญวาสนามันแข่งบ่ได้ สะอ่อนเลยพี่น้องเอ้ย มันเขาจะเอาสกระดอกกระเดียแทน น่ะหญ้าก็บ่ได้มีจักสิน หญ้าก็บ่ได้มี ของไม่มีนั่นจักหญ้าจักสีลาย โพดโพพี่น้อง จะได้หญ้าจะได้ขี้ลายเนาะ โพดนี่รอได้ นี่พี่น้อง สอนมันก็จะปาดพี่น้องเอ้ย ความงามพี่น้อง จุดถ่วมหัวเหยินมือยังบ่เห็น โพดโพโอ้ย ปัดมันเพิ่นเลยโอ้ยแต่มันขี้ลาย มันเพิ่นพี่น้อง มุสานี่เขาเอิ้นว่าบุญวาสนาของไผของมันเนาะ บุญเฮาน่ะคือสิพอแต่ซำนี้นะพี่น้องเอ้ย บุญแม่มีนี่คือสิพอแต่ซำนี้ เฮ็ดหยังก็ได้ อืมพี่น้องเอ้ยมาหมองนี่เพราะว่าเน่าบ่เลย เน่าบ่เลยพี่น้อง เน่าบ่เลยเฮ็ดนี่ เฮาก็ลงมาคู่มือเฮาบ่ได้มาเบิ่ง ผัวบ่ฮู้ว่าเฮ็ดออกเนาะ เน่าบ่พี่น้องเอ้ย จังได๋เฮ็ดได้จะออกออกก็ได้ตัวเน่าก็เน่านะตัวนี้ดอก ยังบ้านหนึ่ง เอาจุ่มมันพี่น้อง จุ่มสิจับเบิ่งมันสิเน่าหรือบ่เน่า โอ้ เน่าคือกันนะพี่น้องเอ้ย เน่าคือกัน เน่าเบิดพี่น้อง มาฮอดหน้าเลยพี่น้องเฮามาเลยพี่น้องเฮ็ดก็ได้สำเฮาเห็นสำเห็นอะไรพี่น้อง เฮ็ดก็ได้สำเห็นเนี่ยนี่ พอมันบ่ฮู้ว่ามันออกแต่เฮิงปานใดเนาะจนมันเน่า ฮอดหน้าเลยพี่น้อง ให้ฮอดหน้าเห็นของแท้พี่น้อง โอ้ หางบักใหญ่เติบไป ตะกี้หางน้อย หางน้อยตะกี้พี่น้อง บาดนี้หางบักใหญ่ พี่น้องเอ้ยเฮาก็มาฮอดไห้ฮอดนา โอ้ข้างเขาเฮากำลังเคี้ยวขึ้นพี่น้องดำแล้ว ดำหักกะยา หาถึงขวบทิศหนึ่งแล้วหน้าทิศหนึ่งถึงขวบ แล้ววันเสาร์เนาะครับมันเออใกล้ใกล้ขวบมันเนาะพี่น้องมื้อนี้วันอาทิตย์ พี่น้องเอ้ยมาหอนี้ก็จบคลิปเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่วยเชียร์สาดันแม่มีเด้อพี่น้อง สบายดีคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้อง ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจเนาะ ที่มาติดตามชมต้นต้นจบพี่น้อง